เห็นไหมหลักแสนมีไม่น้อยเลยเห็นไหมคะ โอเคไหม หลักแสนมีไม่น้อยเลยนะคะ หลักหมื่นเนี่ยมีเพียบ หลักพันอย่าให้พูดถึง เยอะมาก นะเยอะมากๆนะคะเคลียร์ไม่เคลียร์ชัดไหมเดี๋ยวให้ดู มันกลับด้านไหม โอเคเนี่ยมาแล้วโอเคไม่กลับด้านแล้วโอเคไหม เห็นไหมคะเคลียร์ไหม มันคืออย่างนั้นค่ะนะคะมันคืออย่างนั้น โอเค นะขอดูก่อน โอเค ชัดแล้วเนาะโอเคชัดแล้วนะคะ เมื่อกี้ไม่ได้กลับด้านนะโอเคแล้วรายได้ของในวันนี้ค่ะนี่เลยค่ะไม่ใช่รายได้ของในวันนี้วันนี้นะคะยอดมาแล้วนะคะแค่วันเดียวนะคะ10,000 กว่าบาทแต่รายได้นะเดือนนี้ค่ะรับไปแล้ว 300,000 บาทโอเคไหมเคลียร์ไม่เคลียร์เคลียร์เนาะมาเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ค่ะบอกเลยว่าทุกรายเขาเรียกรายรับที่คุณอยากได้นะรายได้ที่คุณอยากได้เนี่ยคุณได้แน่นอนถ้าคุณตั้งใจฟังเนนะเคลียร์นะมาเลยนะดังนั้นเตรียมจดนะคะทุกคนตั้งใจฟังเนนะคะมีสติทุกครั้งนะคะในการที่เนพูดและถ้าเกิดว่าเนถามอะไรตอบด้วยโอเค โอเคค่ะวันนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะอยากรู้ว่า Shopgenic มันคืออะไรนะคะมันทำเงินได้ยังไงแล้วมันต้องทำอะไรบ้างนะคะวันนี้นะคะเราจะมาค่อยๆนะคะคุยกันนะในเรื่องของรายละเอียดของ Shopgenic กันนะคะ Shopgenic นะคะ Shopgenic เนี่ยเป็นนะคะหลักทางการเลยนะ Shopgenic เป็นแอปเป็นเขาเรียกสตาร์ทอัพแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะ สตาร์ทอัพแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์นะคะซึ่งในแอปพลิเคชันนี้นะคะในแอปพลิเคชันนี้เดี๋ยวให้ดู ขึ้นชื่อว่าแอปอะค่ะ มันอยู่ใน App Store Play Store ถูกปะ คุณดูนะถ้าใครใช้ iPhone คุณไปดูได้เลยค่ะว่าตอนนี้นะคะ ตอนนี้แอปพลิเคชัน Shopgenic นะคะติด1ใน 40 ของแอปช้อปปิ้ง นะคะของแอปช้อปปิ้งไปแล้วนะคะ ด้วยนะคะเปิดแอปมาเนี่ยเพียงแค่นะ แค่1เดือนเอง เพียงแค่1เดือนเองค่ะเรานะคะติดอันดับนะคะแอปช้อปปิ้งนะคะอันดับที่นะคะ40นะคะที่40ไปแล้วนะคะ ไม่เชื่อคุณดูเลยค่ะ แล้วจะบอกเลยค่ะว่าแอปพลิเคชันนี้นะคะชนะนะคะชนะแอปเจ้าใหญ่อย่างเช่นแอป Zara อะไรเงี้ยชนะหมดแล้วนะไม่เชื่อคุณไปดูได้แต่อย่าเพิ่งไปดูมาฟังในก่อนโอเคไหมนะคะเพราะฉะนั้นนะคะแอปพลิเคชันนี้นะคะ Shopgenic เนี่ยเป็นสตาร์ทอัพแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์ที่ในแอปนั้นเนี่ยจะรวบรวมนะคะร้านค้าต่างๆที่เป็นร้านค้าดังๆในประเทศไทยค่ะ ร้านค้าอะไรเหรอคะคุณเนเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยค่ะ นะคะ ในแอปพลิเคชันนี้นะคะเราจะรวบรวมนะคะร้านค้าต่างๆมากมายค่ะนี่เลย คุณเห็นไหม แอปจ่ายค่าน้ำค่าไฟ นะคะเบี้ยประกันรถยนต์แล้วคุณดูแอปพลิเคชันนี้ค่ะ Shopee Lazada Adidas King Power Office Mate C1 9 In นะคะมีอะไรอีกอะ JD Central Big C Top Supermarket เรานะคะรวบรวมเราดิวร้านค้าที่ดังๆนะคะในประเทศไทยเข้ามาอยู่ในแอปนี้ นะเข้ามาอยู่ในแอปนี้ ถามว่ามันต่างกันยังไงอะ ใช่มันต่างกันยังไงนะคะด้วยแอปนี้ทุกคนอาจจะมีคำถามกับเนเยอะมากๆนะคะกับเนเยอะมากๆว่านะคะแอปพลิเคชันเนี้ยนะคะมันแตกต่างจากแอปพลิเคชันอย่างอื่นยังไงนะคะอ่ะงั้นเนถามค่ะวันนี้ค่ะใครใช้จ่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นจ่ายค่าน้ำค่าไฟช้อปปิ้งต่างๆผ่านแอปพลิเคชันที่เนบอกเมื่อสักครู่นี้บ้างนะคะใครใช้แอปอะไรในการใช้จ่ายนะคะในการซื้อของต่างๆเนี่ยใช้แอปอะไรบ้างคะพิมพ์มาคนละ1แอปพอค่ะ พิมพ์มาคนละ1แอปพอ บางคนบอกโหหลายแอปเลยพิมพ์มาแอปเดียวพอที่ใช้เยอะที่สุดละกันอะนะมีไหมคะสักแอปหนึ่งที่เราใช้อยู่ตอนนี้ มีไหมคะที่เราใช้แอปหนึ่งเนี่ยแอปสักแอปหนึ่งที่เนพูดเนี่ยนะคะในนี้มีไหมมีไหม มีไหม หลายๆคนบอกว่า Lazada ค่ะใช้ Shopee ค่ะใช้ Shopee ค่ะมีอะไรอีก มีอะไรอีกคะมี Shopee ค่ะ Shopee ค่ะมีอะไรอีก Shopee ค่ะอย่างของเนนะคะเนใช้ทั้ง Shopee Lazada Big C Top Supermarket เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรานะคะไม่ได้มีแอปแอปเดียวถูกไหมเราต้องใช้แบบหลากหลายแอปถูกป่ะในทุกวันนี้ถูกไหมคะดังนั้นหลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยแอปอะไรประมาณนี้แอปที่สามารถสร้างรายได้ได้เนี่ยเฮ้ยพี่เจอมาเยอะแล้วพี่เจอมาหลายๆแอปแล้วมันก็เหมือน Shopee แหละถูกไหมหลายๆคนอาจจะมีเสียงอยู่อย่างนี้นะคะมีเสียงนี้ถามเนอยู่นะคะงั้นเนถามค่ะ เนถามค่ะ แอปที่คุณใช้จ่ายอยู่ไม่ว่าสมมติ Shopee ก็ได้คนนี้ในนี้ Shopee เยอะสุด คุณเคย จ่ายเงินซื้อของใน Shopee Lazada แล้วคุณเคยได้เงินคืนจากแอปนั้นไหมคะ 2เพื่อนของคุณ ซื้อของใน Shopee Lazada คุณเคยได้เงินคืนจากเพื่อนคุณไหม มีไหม สามนะฟังให้ทัน เพื่อนของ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 คุณ ใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเหล่านี้ แล้วคุณเคยได้เงินคืนจากเพื่อนของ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 คุณไหม ไม่เคยถูกเป้า ถูกไหม ไม่เคยได้เงินคืน อย่างมากได้เลยคะแค่คูปองส่วนลดส่วนลดของใครของตัวคุณเองคุณเคยได้ส่วนลดจากเพื่อนของคุณไหม คุณเคยได้ส่วนลดจากเพื่อนของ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 คุณไหม ไม่เคยถูกไหมคะแต่วันนี้ค่ะแอป Shopgenic สมาชิกที่อยู่ในแอป Shopgenic คุณจะได้เงินคืนทั้ง3ข้อที่นิกกล่าวมาทั้งหมดนี้ดีไม่ดี ดีไม่ดีใครบอกดีพิมพ์ดี ใครบอกดีพิมพ์ดีบอกเลย